ก็มีงานเข้าเลยคันนี้ คันนี้ <coughs> เป็นลูกปืนขอเหวี่ยงแตก ต้องถอดเปลี่ยนลูกปืนขอเหวี่ยง <coughs> เปลี่ยนลูกปืนขอเหวี่ยง ส่วนอื่นก็มีที่ต้องเปลี่ยนถ่ายพวกที่ถอดออก ก็คือเปลี่ยนซีล เปลี่ยน <coughs> ประเก็นชุดใหญ่ เปลี่ยนโอริง เปลี่ยนปั๊ม ปั๊มน้ำมันเครื่อง ชุดปั๊ม คันนี้น้ำมันเยิ้มออกท่อไอเสีย <coughs> น้ำมันออกท่อไอเสีย ปัญหาอาจจะเป็นได้อยู่สองอย่าง ปัญหาที่หนึ่งคือแหวนหลวม ปัญหาที่สองก็คือต้องเบิ่งที่หลอดก้านวาล์วหลวมบ่ ถ้าหลอดก้านวาล์วหลวมก็มีสิทธิ์น้ำมันเครื่องเข้าไปห้องเผาไหม้ได้ แล้วก็พ่นออก มีอยู่สองจุด อันดับแรกต้องเช็คหลอดขาวาล์วก่อนคันนี้ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้